Oh my god! Wow! It's so beautiful.
มาถึงห้องพักแล้วได้ ปิด ของ ว้าว ที่พักเขาจัดให้แบบครบคนเลย
แอร์เย็นเจี๊ยบ
โอ้แอร์ก็เปิดไว้รอเลย
เออ
ตรงนี้สิคะสุดยอด เพิร์ทสงบสติอารมณ์ก่อน เปิดสิลูก ไปสิเจอหาดเลย เจอทะเลเลย
กระโดดลงไปเล่นน้ำดีกว่าโอ๊ยไป
เอ้า <laughs> ระวังระวัง
ไม่
เป็นส่วนตัวนะคะ ห้องใครห้องมันมีพื้นที่บริเวณข้างหน้า ทิงเกอร์เบล รีสอร์ทเนาะ นี่ก็จะมีที่กั้นไว้ให้อยู่ นี่คือบริเวณของเรา นี่คือหน้าห้องของเรา
ไม่แล้วผมต้องล้างเท้า
เผื่อมีเพื่อนๆสนใจเนาะ มารีวิวให้นะคะ ทิงเกอร์เบล รีสอร์ทค่ะ อยู่หาดคลองเจ้า สวย เดี๋ยวตอนเย็นจะพาเดินเล่น ไปนู่นเลย ข้างๆจะเป็น ไฮซีซั่น แล้วก็เวนดี้นะคะ
มันจะเล่นน้ำแล้ว
เธอทับเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> สวยจังเลยอ่ะ เพิร์ดเดี๋ยวชุดเปียกมานี่ เปลี่ยนชุด
ไม่เปียกไม่ลงที่นี้เลย ไม่ได้พอมาเลย
มาสิมา